กินข้าวด้วยจะให้หกสิบล้านบาท เจ้าชายจะเอาเครื่องบินมารับ แค่ทานข้าวด้วยให้หกสิบล้าน เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยทีเดียวก็ว่าได้มีชาวเน็ตจำนวนมาก ให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันเป็นอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของครอบครัวนางเอกคนดังตั๊กบงกช เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ได้มีโอกาสมาพูดคุยเรื่องราวความรักในอดีตผ่าน Club Friday Show สำหรับตั๊กบงกช เจ้าตัวเล่าว่าเคยมีคนติดต่อมาอ้างว่ามีเจ้าชายจากประเทศหนึ่ง อยากทานข้าวด้วย และจะให้เงิน หกสิบ ล้านเป็นการตอบแทน ซึ่งเจ้าชายยังไม่ได้แต่งงานและอยากกินข้าวกับตั๊ก แล้วเขาเอาเครื่องบินบินมารับ และถ้าตกลงวันนี้เขาจะให้ หกสิบ ล้านบาท พิธีกรถามว่าแค่กินข้าวหรอ ตั๊กตอบว่านั่นน่ะสิ แม่ก็ถามว่าแค่ไปกินข้าวหรอ แม่ด่าคนที่มาติดต่อว่าเธอมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันแจ้งความจับเธอ